สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านมื้อนี้ก็เอา เลขเด็ดจากหนังสือ รวมหวยดังมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ เบิ่งกันเลยจ้า รวมหวยดัง งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า รวมหวยดังนะคะ เลขเด็ดรวมหวยดัง งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บนเด่นห้า ล่างเด่นสอง ของอาจารย์ธนูเทพล่างเด่นแปด แต่ว่าของติ๊กฮีโร่เด่นสอง เอาสองมาใส่แปดก็ จะเป็นเลขล่างร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ มาร้อยเปอร์เซ็นต์ สองมาร้อยเปอร์เซ็นต์ของติ๊กฮีโร่ ก็จะได้สองแปด ราชาตัวเดียว มาเจ็ด แล้วก็มา ศูนย์เจ็ด แล้วก็ สี่เจ็ดนะคะ เลขสี่เจ็ดนี่ก็มาบ่อยบ่อยเนาะค่ะ แต่ก็บ่ได้ ก็บ่ได้ออกจากเทื่อ หรือจะเป็นงวดนี้ เลขล่างมาแปด ของอาจารย์ธนูเทพนะคะ เฮ้ย เสาชิงช้า เลขล่างมาสอง เอามาบวกกับอาจารย์ธนูเทพก็จะเป็น สองแล้วก็ แปด เป็นเลขล่างมาร้อยเปอร์เซ็นต์ ชุดเดียว แอดคิดว่าจะเป็นเลขบนนะคะ เลขบน ไก่งาม เจ้าแม่ยิปซี เป็นเลขจาก รวมหวยดัง ฟันธงบน แบ่งกันรวย แบ่งกันรวย อันนี้ เป็นเลขสามตัวของ รวมหวยดังนะคะ เลขสามตัว เรามาดูนกตาทิพย์กันนะคะ นกตาทิพย์ นกตาทิพย์นี้เข้าทุกงวดเลยจ้า เข้าทุกงวด นะคะ นกตาทิพย์ งวดนี้มาเจ็ด แอดคิดว่าคงจะเป็นเลขบน เก้าเซียนสมาธิ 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 โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะคะ เลขหวยปูก็มาเจ็ดนะคะ หวยปูก็มาเจ็ด รับเฉพาะ บนมาสี่ ผีเสื้อ ทับขุนศึก มาแปดสอง ตรงกับอาจารย์ธนูเทพ อาจารย์เสืองวดที่แล้วก็เข้านะคะ งวดนี้มาศูนย์ ฟันธงที่เลขห้าแต่ว่าแอดคิดว่าจะเป็นบน เลขที่มาตรงกันหลายสำนักนะคะ ก็คือเลขของนกตาทิพย์ นกตาทิพย์มาเจ็ดสอง มาเจ็ดเด่นเจ็ด นะคะ เด่นเจ็ด เจ็ดศูนย์นี้ก็คือเลขของ เลขของ เลขอายุของพระราชานะคะ เลขเจ็ดศูนย์ เป็นเลขอายุของพระราชา เลขไก่งามก็มาเจ็ด ย้ำอีกทีนะคะหนังสือติ๊กฮีโร่เลขล่างมาสองร้อยเปอร์เซ็นต์ หน้าปกเขาก็มาสองนะคะ หน้าปกก็มาสอง ส่วนเลขรวมหวยดังนี้เลขที่ชอบมากที่สุดก็คือเลขชุดนี้นะคะ เป็นเลขชุดนี้ที่ชอบมากที่สุด เป็นเลขชุดนี้นะคะ และก็ เลขชุดนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะจะได้ไม่พลาดงวดต่อไป ขอบพระคุณมากๆค่ะที่กดไลค์กดติดตาม ก็ท่านใดที่กดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านโชคดีนะคะ ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ท่านจงโชคดี ทุกๆท่านนะคะขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้า สวัสดีจ้า